คุณผู้ชมเหตุการณ์อันนี้นี่ก็คือแบบ วัยรุ่นหัวร้อนเลือดร้อนก็มาอีกแล้วนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่ปัญหาเนี่ยที่ทำให้ถึงขั้นต้องมีการแบบแทงกันทำร้ายร่างกายกันเพราะก็แค่แบบ
อืม อะไรอ่ะมองเหยียด
คอมเมนต์กัน ไม่พอใจกันกับการมองหน้ากันน่ะ
ทำให้คุณผู้ชมดูใหม่นี่ทำหน้ายังไงนะมองเขม่นทำไงอ่ะคุณทำกล้องเดี่ยวสิ
ดิฉันทำไม่เหมือนหรอ เนี่ยแบบ อย่างเงี้ย
ไม่อันนี้ น่าจะโดนตบเนี่ยไม่น่าจะโดนมีเรื่อง
น่ะเห็นไหมเนี่ย
อันนี้มองเหยียด
เหมือนมองคอมเมนต์กันแบบไม่พอใจฉันติดไฟแดงอยู่แล้วก็แบบไม่พอใจฉันกล้ามองฉันเหรอไม่พอใจเหรอทั้งที่เขาอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยเสื้อเท่อะอะไรดูดีจังเลยไม่
มองเขม่น เออ เล่นฟิตเนสหรือเปล่าดูล่ำนะเพราะ
เปล่าเลย เป็นเหตุที่แบบว่าใช้ความรุนแรงกันนะคะแล้วก็มากันหลายสิบคนด้วยไปดูภาพความรุนแรงนั้นกันหน่อยค่ะ
อันนี้ไหว้เลยนะ
มากันเยอะนะ
เห็นกันตอนไหน ไปเห็น
มองกันตอนไหนเนาะ
กันตอนไหนหรอ
คอมเมนต์กันยังไงหรือคันไหนอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่แบบไปคอมเมนต์กัน
แล้วคุณจะเลือกเขม่นคันไหนเพราะว่ามันมีเยอะมากโอ้โหถึงขั้นนี้เลยนะ
ก็บอกแล้วเป็นความรุนแรงจริงๆเลือดร้อนหัวร้อนกับอีกแค่เรื่องของการแบบ
มองหน้า
คอมเมนต์กันแค่นั้นน่ะแต่เมื่อกี้คือดูจากคลิปแบบมันมีทำผิดกฎหลายอย่างนะทั้งบางคันน่ะฝ่าไฟแดงออกไปเลยนะ
เลยไปหมดแล้ว
แล้วเนี่ยคือพากันซ้อน2ซ้อน3ซ้อน3เนี่ยก็หลายคันแล้วหมวกก็ไม่ใส่
หมวกเป็นไงหมวกเป็นไงไม่เน้น
แล้วก็ยังจะมาใช้ความรุนแรงกันแบบนี้อีกเนี่ยนะคะคือภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยอย่างแรกเลยวัยรุ่นมากันหลายสิบคนขี่รถจักรยานยนต์นั่งซ้อนท้ายกันมาท่ามกลางตอนกลางคืนนะไม่หลับไม่นอนนะไม่อยู่บ้าน
ค่ะ
ถามว่าพ่อแม่ไม่สงสัยเหรอว่าลูกฉันหายไปไหนกลางค่ำกลางคืนทำไมป่านนี้ไม่กลับ
อืม
ถูกไหม ไม่ตามไม่อะไรเหรอเนี่ยแล้วลูกสุดท้ายก็มาก่อเหตุแบบนี้นะคะซึ่งเหตุการณ์ร้ายแรงมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าวัยรุ่น2กลุ่มนี้เนี่ยถามว่ารู้จักกันไหมก็อย่างที่บอกไม่ได้รู้จักกันมาก่อนหรอกแต่จังหวะที่ต่างฝ่ายต่างขี่รถจักรยานยนต์มาเจอกันตรงที่ เขาจอดรอสัญญาณไฟบริเวณแยกหนึ่งของถนนโรจนะที่อำเภอบางปะอินแล้วมันมีจังหวะหนึ่งคือหันหน้ามาแล้วไปสบตา
อ่า
แล้วไปเขม่นกันไอ้จังหวะนั่นแหละทำให้เกิดเรื่องในกลุ่มของวัยรุ่นที่ชื่อในเจมอายุ17ปีขี่รถตามไป จากนั้นทั้งสองกลุ่มมีเรื่องกันทำให้ชายอายุ19ปีถูกมีดคุณผู้ชมปักอกแล้วเสียชีวิตนะ
อืม
ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นชายอายุ18ปีถูกมีดแทงหลัง1แผลได้รับบาดเจ็บก็คือในเหตุการณ์นี้เนี่ยมีทั้งคนที่ได้รับบาดเจ็บและคนที่เสียชีวิตเลย หลังเกิดเหตุไม่ทันข้ามคืนปรากฏว่าตำรวจสืบสวนสภ.บางปะอินก็ไปตามจับมือมีดมาได้ก็คือในเจมส์นั่นแหละคนที่อายุ17ปีนะคะสอบปากคำเบื้องต้นให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุตนเองและเพื่อนๆเนี่ยขี่รถมากัน4คันไปเที่ยวงานเปียกเขาก็จัดงานเป็นเทศกาลสงกรานต์กันอะไรอย่างนี้นะในพื้นที่อำเภออุทัย
ค่ะ ค่ะ
และทีนี้เนี่ยก็ขากลับบ้านที่อำเภอบางปะอินระหว่างจอดรถติดไฟแดงไปเจอเขากับกลุ่มอริ มีจำนวนมากมากกว่าก็ขี่รถจักรยานยนต์มากันประมาณสัก10คันได้คาดว่าก็คงจะไปเที่ยวงานเปียกอะไรมางานเดียวกันนั่นแหละนะ นายเจมส์ก็บอกว่าหันไปยิ้มให้เห็นไหม เขาอาจจะหันไปยิ้มให้อาจจะไปทักทายแบบดีๆก็ได้
เดี๋ยวก่อนหน้าเจมเป็นแบบไหน
อาจจะเป็นคนหน้านิ่งหน้าตึงหน้าเหวี่ยงแบบดิฉันก็ได้ไง
พอยิ้มแล้วมันยิ่งไปกันใหญ่หรือเปล่า
พอยิ้มแล้วอาจจะเข้าใจว่าแบบไป
เอาไหม
เละแบบปากอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เอาไหม หรือเปล่า
เขาบอกว่าอีกฝ่ายเมินแล้วทำหน้าตึงใส่และหยิบขวดขว้างใส่เลย แต่เขาก็ไม่ได้เก็บมาใส่ใจก็ปล่อยผ่านไปแล้วก็ขี่รถมาถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่าวัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวเนี่ยโบกมือมาเรียกเพื่อนมาเพิ่มมาแล้วก็ให้มาจัดการ
โอ
ลุม้ต่อย ก็ตั้งใจจะเข้าไปห้ามแต่ว่าถูกรุมต่อยด้วยก็เลยชักมีดเพิ่งจะซื้อมาจากออนไลน์ด้วยซื้อมาได้ 3-4 วันแล้วพกติดตัวเอาไว้แทงสวนไปเขาอ้างบอกว่าที่ทำไปทั้งหมดนั้นน่ะเป็นการป้องกันตัว
บังเอิญไปหมดเลยนะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะแน่นอนว่าคนที่ เสียอกเสียใจมากที่สุดก็ไม่พ้นพ่อแม่ปู่ย่าตายายคือคนในครอบครัวเรานั่นแหละ
ผู้เสียชีวิตนะเนาะ
ก่อนที่จะทำอะไรอ่ะคิดให้ดีก่อน นะคะ
เราไม่ได้เกิดมาชีวิตเดียว คนเดียวเหมือนที่บางทีแบบคำคมหรืออะไรในอินเทอร์เน็ตชอบพูดนะคะเราเกิดมาตัวคนเดียวเราใช้ชีวิตนี้เป็นชีวิตของเราคนเดียวทำอะไรให้เต็มที่เต็มที่ไปเลยมันยังมีคนรอบข้างเราที่เขารัก
เนอะ รัก
แล้วก็จะเสียใจกับอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่
นิดนึงเนาะถ้า รักกันก็ บ้านเรายังมีคนรออยู่เรากลับบ้านอยู่บ้านดีๆอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ
ใช่
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ